โอเทอรี่ oh, นะคะทุกคนจะบอกว่าก็ไม่ได้ยากสําหรับดีคือช่วงแรกเนี่ยในการเริ่มธุรกิจมันยากอยู่แล้วเนาะพีนแต่ว่าพอเราธุรกิจไปสักพักหนึ่งเนี่ยรีความรู้สึกว่าเราสามารถทําได้ไม่ว่าเราจะทําอะไรเราก็ประสบความสําเร็จเนาะถึงแม้จะเจออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันคืออุปสรรคในการทํางานอยู่แล้วเนาะพอลี่ได้ทํามาสักระยะประมาณเข้าปีที่3นะคะลี่รู้สึกว่า การทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดิชอบเราทําแล้วเราสนุกกับมันเราทําแล้วเรามีความสุขไม่ว่าจะตัวบริษัทอะไรเนี่ยดิก็สามารถผ่านไปได้ค่ะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเท่านั้นค่ะทำไมเราถึงเลือกอินดอร์เป็นอินเตอร์ของเราคุณบอาทำไมถึงเลือกคุณอินทำไมฮะค่ะเี่คุณันจริงๆต้องบอกก่อนว่าบอกทุกคนเสมอว่าไม่ใช่แค่เธอรี่เลือกคุณอินวันนี้ค่ะแต่ว่าคุณอินต้องเลือกเทอรี่ด้วยขอบคุณพี่มากค่ะแล้วก็คือมันดงใด้เห็นว่าแปลว่าสินค้าของ ก็มีคุณภาพพี่นถึงเลือกที่จะตอบรับการเป็นพีเตอร์ของเทอรี่แล้วก็พี่นเป็นคนที่เป็นนักธรุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงมากสําหรับน้องเขาชอรใช่ใช่เรา,ารู้รรรสึกว่าดีเอ็มมีความเข้ากันแล้วก็เข้ากับแบรนด์เพราะว่าเป็นนักธุรกิจเหมือนกันแล้วก็พี่นเป็นคนที่ทำง,งานนะัะแล้วก็เก่งรอบด้านแต่ว่าทุกคนดูสิเะาว่าผิวหน้าพินคือแบบว่าไม่โทรมเลยขอบคุณค่ะค่ะแล้วก็ี่มองว่าพินนะคะ เป็นเหมือนตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่ทํางานอะแต่ต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ,อแ,ลแล้วก็ชื่อคุณอินนะคะเขายังคล้ายกับชื่อบริษัทของเราด้วยนั่นก็คือเทอร์รี่ดาราล์บรดเซรามินิเออร์ริสต์เซนทีมเพราะฉะนั้นคุณอินเหมาะสมที่สุดค่ะที่จะเป็นนิวเคลียร์เตอร์ของเทอร์รี่เนี่ยของเราในวันนี้ค่ะแล้วเป้าหมายต่อไปของเราเราว,า,วา,างไว้ยังไงบ้างเป้าหมายของเทอร์รี่หรอคะจริงๆลิไม่ได้เคยคิดว่าวันนี้เทอร์รี่จะมาถึงจุดนี้ได้แต่ว่า มันมาจากความตั้งใจของลี่อายุเพียง24เท่านั้นเพราะว่าลีต้องการส่งมอบสิ่งดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคนแล้วก็เป้าหมายต่อไปคิดว่าแบรนด์เทอร์ลี่จะไปสู่โตโกีแน่นอนค่ะต้องทำได้ขอบคุณค่ะถามคุณอี่หน่อยคว่าความรู้สึกของคุณลี่เป็นยังไงก็ตอนที่คุณลี่ติดต่อมาก็ดีใจครับแล้วก็แอบให้น้องในทีมไปทำเรซูร์ชดูในติต๊กต็อกเพราะว่าเทอร์ลีก่ก็รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ ที่คนใช้ยเยอะมากอยู่แล้วเลยอะแล้วก็ยอดฮิตอยู่แล้วเราก็เลยแอปยังไม่เคยบอกเลยนะว่าเราอ่ะให้ทีมแอปสั่งมาใช้ก่อนจริงๆริง <c oughs> จริงๆเลยจริงจริอแล้วก็ใช้อยู่ ประมาณ2วีคครับแล้วก็ที่เราดิฟมีก่อนได้นัดคุยกันรู้สุกว่าเราใช้แล้วเราเชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไทยที่มีคุณภาพแล้วก็มีโอกาสได้คุยคุณดีก่อนแบบว่าเฮ้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการวิจัยสนับสนุนรองรับด้วยแล้วก็การวิจัยดอกดาหลาเนี่ยเขาก็ทํากันมาเวลาเป็นหลักปีกว่าจะได้เซรั่มอินครีมตรงนี้บก็เลยมั่นใจแล้วก็สึกว่าอยากจะสนับสนุนแบรนด์ดีๆแบบนี้ให้แบบไปไกลๆขอบคุณคระบสุดท้ายที่คุณหนิงฝาก ชวนเป็นแฟนมาตามแบรนด์ได้เลยครับก็ขอฝากแบรนด์เทอร์รี่ไม่ได้ใจด้วยนะครับโดยเฉพาะตัวเซรั่มนะครับเป็นตัวเซรั่มอินครีมนะครับดาหลาฟลอรโดสเอ็กซ์ร้าซิซิทีฟนะครับก็เป็นตัวสารสก,กัดจากดอกดาหลาซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีคุณภาพมากๆในราคาที่จับต้องง่ายมากๆด้วยแล้วก็จริงๆผมว่าผมไม่ต้องพูดเยอะหรอกไปดูใน t i k t o k หรือว่าไปดูในช่องทางการขายต่างๆเนีย่ยมีคนรีวิวให้อยู่แล้วแล้วก็บอกเลยว่าของคดีจริงของคดีไม่รดบ ฝากแบรนด์่อยค่ะฝากแบรนด์ก็ยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์เทอร์รี่นะคะแบรนด์ของเด็กอายุน้อย24เท่านั้นแล้วก็ฝากติดตามพี่อินด้วยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้คขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ